สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตานะคะ แล้วก็ผู้ช่วยตัวจิ๋วชื่ออะไรคะ
น้อง พี่สาว
<laughs> ชื่นใจนะคะ ก็ติดตามพวกเราได้ที่
พี่สาว
YouTube Channel KnorrThailand นะคะ หรือว่าจะอีก Channel หนึ่งก็เป็น Channel ของตุ๊กตาเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำอาหาร ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราชอบทำด้วยกัน ชื่นใจชอบทำไหมคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เรา
ชอบเล่น
ชอบเล่นค่ะ เป็นกิจกรรมที่เราชอบทำแล้วก็เล่นด้วยกัน อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเล่านิทานนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะเอา2อย่างเนี้ยมารวมกัน เพราะว่ามีคน challenge เรามา เมนูสำหรับวันนี้ก็คือสตูว์น่องไก่ทอดผจญภัยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาหมักไก่กันนะคะ ผงคนออร่อยชัวร์นะคะ ก็จะใช้รสไก่ ใช้นิดนึงก็อร่อยแล้วนะคะ แป้งเข้าไป หมักทิ้งไว้เพื่อที่จะได้ให้ส่วนผสมทั้งหมดมันเข้าไปในเนื้อไก่ นี้เราตั้งน้ำรอไว้แล้ว เราก็จะใส่ ซุปก้อนคนอ
อะไร
เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในน้ำซุปเพื่อที่จะได้ทำเป็นน้ำซุปค่ะ
กินได้ไหม
เสร็จแล้วก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดของสตูของเรานะคะ ผักต่างๆ สำหรับเมนูนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยก็อย่าลืมใส่ซอสมะเขือเทศด้วยนะคะ โอเค แล้วเราก็ปิดฝารอไว้ประมาณ 45 นาที หรือว่ารอให้ วัตถุดิบของเราเนี่ยนิ่มลงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำอาหารแล้วก็เล่านิทานไปด้วยนะคะ วันนี้เพราะว่าจะเป็น challenge ที่น้องเต็งหนึ่ง challenge เรามา 2 คนใช่ไหมคะ เอาค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะคะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีน้องไก่ชิ้นนี้ อยู่ๆมันก็อยากจะกลายเป็นเรือ มันจะเดินทางไปที่ทะเล ทะเลก็คือหม้อซุปที่เราทำซุปเอาไว้ แต่มันดันมาเจอสัตว์ประหลาด ซึ่งสัตว์ประหลาดตัวใหญ่มากเลยชื่นใจ แต่เจ้าน่องไก่ก็อยากจะต่อสู้ดู แต่แล้วมันก็สู้ไม่ไหวเพราะตัวมันเล็กมาก โดนสัตว์ประหลาดดูดลงไป แล้วในที่สุด ไก่ก็มีเพื่อนๆมาช่วย นี่ เสร็จแล้วค่ะ
โชว์ตอนนี้ แม่อยากกินไก่
ได้ เดี๋ยวรอทะเลก่อนนะ เดือดแล้ว แล้วในที่สุด เจ้าไก่ที่อยากเป็นเรือ ก็ได้ล่องในทะเลสมใจ เย้ แล้วเราก็มี
น้ำใจ
นางฟ้ามาโรยหน้าให้สวยงาม นิทานเรื่องนี้ก็จบอย่าง happy ending ค่ะ ค่ะสำหรับเมนูสตูน่องไก่ทอดผจญภัยวันนี้ของเราก็จบอย่าง happy ending นะคะ เมนูดีๆ อย่างนี้สามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel KnorrThailand และอีก Channel หนึ่งคือ Channel ของตุ๊กตาเองนะคะ สามารถพบกับความบันเทิงแบบนี้แล้วก็เมนูดีๆ อย่างนี้ได้ทุกวันศุกร์ค่ะ
เฮดานีเอ็นท
<laughs> จูนก่อน <laughs> จูนก่อน
ปา เอ ดิน
เอาละค่ะ เรามาถึงตลาดกันแล้วนะคะ มาพร้อมกับเงิน 300 บาท เรามาดูกันว่าบุ้งเนี่ยจะสามารถทำเมนูผัดฉ่าปลากระพงได้ในราคา 300 บาท ตามที่คุณตุ๊กตาเนี่ย challenge มาหรือเปล่า